นายกลั่นรัฐบาลไม่ลดละขจัดโกงเพื่อเป็นแผ่นดินสีขาวชี้กล้าพูดเพราะไม่ทุจริตปลุกคนไทยรวมไทยต้านโกง นายกประยุทธ์ปลุกคนไทยรวมไทยต้านโกงลั่นพูดมาตรงนี้เพราะไม่ทุจริตยันรัฐบาลไม่ลดละขจัดโกงเพื่อเป็นแผ่นดินสีขาวร่วมกันแสดงจุดยืนพร้อมๆกับคนไทยทุกภาคส่วนที่จะไม่ทำไม่ทนและไม่เพิกเฉยต่อการทุจริตอีกต่อไปชี้ความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรม ในวันที่ 9 ธันวาคมเวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมนนทบุรีสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตในงานต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยปี 2565 ภายใต้แนวคิดไม่ทำไม่ทนไม่เฉยรวมไทยต้านโกง ขณะที่พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานปปช.ได้กล่าวต้อนรับและกล่าววัตถุประสงค์การจัดงานนายกประยุทธ์ประกาศเจตนารมณ์ตอนหนึ่งว่ารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านทุจริตในงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยในวันนี้ซึ่งองค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 9 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลเพื่อให้ประชาคมโลกตระหนักถึงภัยร้ายแรงการทุจริตและเพื่อร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ในการรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันอย่างจริงจังสำหรับประเทศไทยในฐานะประเทศสมาชิกองค์การสหประชาชาติได้ให้ความสำคัญกับการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบตลอดมารัฐบาลได้ร่วมกับสำนักงานปปช.สำนักงานปปท.องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยภาคประชาสังคมและภาคีเครือข่ายจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลขึ้นเพื่อร่วมกันแสดงจุดยืนพร้อมๆกับคนไทยทุกภาคส่วนที่จะไม่ทำไม่ทนและไม่เพิกเฉยต่อการทุจริตอีกต่อไปซึ่งคงไม่ใช่เฉพาะวันนี้แต่จะต้องอยู่ในจิตใต้สำนึกของคนไทยทุกๆคนโดยทุกคนทราบดีว่าปัญหาคอร์รัปชันส่งผลเสียต่อประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองโดยองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติหรือ TI ได้สะท้อนว่าปัญหาการทุจริตเป็นจุดอ่อนที่สำคัญของประเทศไทยก็คือปัญหาการซื้อขายตำแหน่งการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างการเรียกรับสินบนตลอดจนการใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายที่เอื้อประโยชน์ต่อกันการไม่สามารถแยกแยะผลประโยชน์ส่วนรวมกับผลประโยชน์ส่วนตนและความโปร่งใสในการใช้งบประมาณการทุจริตจึงเป็นภัยต่อชาติบ้านเมืองทั้งในการบริหารจัดการภาครัฐการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการพัฒนาประเทศที่สำคัญคือเป็นการทำลายภาพลักษณ์ทำลายความเชื่อมั่นในสายตาประชาชนชาวไทยและชาวโลกซึ่งเราจะต้องร่วมมือกันไม่ยอมให้การทุจริตเป็นมรดกบาปตกทอดรุ่นลูกรุ่นหลานอีกต่อไปรัฐบาลจึงให้ความสำคัญและผลักดันในการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเป็นวาระแห่งชาติสร้างกลไกการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องผลักดันให้มีการบรรจุแนวทางการแก้ไขปัญหาการทุจริตไว้ในยุทธศาสตร์ 20 ปีรวมทั้งแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์และการวางแผนการปฏิรูปประเทศลงไปถึงการจัดทำแผนระดับรองเพื่อขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาการทุจริตอย่างจริงจังในส่วนที่เห็นเป็นรูปธรรมอย่างเช่นภาพรวมของประเทศแล้วเช่น 1. พรบอำนวยความสะดวกในการให้บริการประชาชน 2. นโยบาย National e-Payment เป็นต้น เพื่อช่วยขจัดโอกาสการทุจริตหักหัวคิวเรียกรับสินบนเพิ่มความโปร่งใสในกระบวนการการทำงานของภาครัฐให้สามารถติดตามตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตโควิด -19 วิกฤตพลังงานที่ผ่านมาปัญหาคู่ขนานก็คือปัญหาเศรษฐกิจรัฐบาลได้ผลักดันโครงการช่วยเหลือต่างๆผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการคนละครึ่งเป็นต้นที่ได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ช่วยให้ทุกขั้นตอนมีความโปร่งใสตรวจสอบได้และนานาชาติให้การยอมรับถึงความสำเร็จนี้รัฐบาลยังได้เพิ่มช่องทางการรับเรื่องราวร้องเรียนและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเฝ้าระวังแจ้งเบาะแสตรวจสอบการทุจริตในทุกระดับอีกด้วยซึ่งผมได้ให้ความสำคัญที่สุดคือการติดตามนำผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมรับโทษตามกฎหมายโดยไม่มีข้อยกเว้นว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้มีอิทธิพลในสังคมเป็นไปด้วยความรวดเร็วขึ้นเพราะความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความไม่ยุติธรรม นายกกล่าวอีกว่ารัฐบาลจะไม่ลดละเพื่อขจัดการทุจริตให้หมดสิ้นไปโดยพร้อมจะทำงานกับทุกภาคส่วนอย่างใกล้ชิดเปิดรับฟังเสริมสร้างความเข้มแข็งและคงความอิสระของหน่วยงานตรวจสอบเพื่อให้โครงการพัฒนาประเทศการค้าการลงทุนการดำเนินกิจกรรมต่างๆในสังคมสามารถดำเนินไปได้อย่างเต็มศักยภาพเราต้องไม่ยอมให้พลังความดีความถูกต้องพ่ายแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าสิ่งที่เราต้องทำวันนี้คือเราต้องร่วมมือกันได้อย่างไรให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดหรือ 100% ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นปัญหาของประเทศทุกอย่างมันอยู่ที่ใจที่ใจของเราทุกคนยอมรับและไม่ทำความผิดไม่มีผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้นปัญหานี้มีทั้งในหลายๆประเทศและทุกประเทศกำลังกำจัดออกไปให้ได้เพราะมันบั่นทอนการเจริญเติบโตของประเทศการพัฒนาประเทศมีปัญหาเพราะฉะนั้นการทุจริตจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากทุกคนมีจิตใจที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมไม่เห็นประโยชน์จากการทุจริตถ้าทุกคนรู้สึกว่าเราเป็นผู้ใหญ่ยิ่งโตเรายิ่งมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีมากขึ้นเรื่อยๆตามวัยวุฒิคุณวุฒิที่โตมาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในจิตใจเราทุกคนส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตก็มีหลายส่วนทุกท่านก็ทราบดีทุจริตเชิงนโยบายมีผู้เรียกมีผู้ให้และเสนอเพราะฉะนั้นหากประชาชนสังคมช่วยกันดูแลช่วยกันเฝ้าระวังช่วยกันแจ้งร้องทุกข์กล่าวโทษสิ่งเหล่านี้ก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆขณะเดียวกันผู้มีอำนาจที่รักษากฎกติกาหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายงบประมาณต้องระมัดระวังให้มากที่สุดวันนี้เราต้องไปดูเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์อย่างน้อยก็เพื่ออำนวยการความสะดวกนั้นก็มีหรือเรียกรับกันเป็นกอบเป็นกำก็มีตนคิดว่าทั้งหมดอยู่ในกระบวนการพิจารณาหรือตรวจสอบหลักฐานของปปช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางนี้ปัญหาที่สังคมเกิดความไม่ไว้วางใจที่ประชาชนสนใจต้องดำเนินการแต่ทั้งนี้ต้องให้ความเป็นธรรมพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าไม่มีใครแก้ปัญหาได้โดยลำพังตนเองก็แก้ไม่ได้เพราะองค์กรต่างๆก็แก้ไม่ได้ถ้าทั้งหมดไม่ร่วมใจกันทำซึ่งวันนี้มาประกาศเจตนารมณ์ที่จะทำร่วมกันให้ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็วเพราะปัญหาการทุจริตเป็นปัญหาที่เป็นบ่อนทำลายการเจริญเติบโตของชาติบ้านเมืองซึ่งทรัพยากรของประเทศเราไม่ได้มีมากนักดังนั้นเราต้องทำให้ทุกอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศและคนไทยทุกคนไม่มีใครแก้ปัญหาได้โดยลำพังฉะนั้นเราจะต้องสร้างจิตสำนึกทุกคนให้เกลียดชังการทุจริตช่วยกันระมัดระวัง สอดส่องร้องทุกข์กล่าวโทษทำให้สังคมของเราเป็นสังคมสีขาวสังคมที่ปลอดจากการทุจริตเพื่อความเจริญเติบโตของบ้านเมืองขณะเดียวกันก็ขอให้กำลังใจหน่วยงานและองค์กรตรวจสอบไม่มีงานใดหากเราร่วมกันและมองด้วยความเป็นธรรมจะต้องดูเจตนาและหลักฐานให้ดีไม่มีงานใดยากหากเราร่วมมือกันและมองด้วยความที่เป็นธรรมและต้องดูเจตนาและหลักฐานให้ดีนายกบอกว่าที่ผมพูดตรงนี้เพราะจิตใจผมไม่ต้องการทุจริตอะไรทั้งสิ้นผมถูกสอนมาผมเรียนรู้มาว่าจะต้องไม่ทุจริตถ้าทุจริตก็เอาหน้าไปเสนอเอาหน้าไปให้คนมองไม่ได้ทางนี้ขอให้ทุกคนช่วยกันทำเพื่อเราจะได้ยืดอกเปิดหน้าของเราไปได้ทั่วทั้งโลกใบนี้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสุจริตโปร่งใสการแก้ไขปัญหาทุจริตคิดว่าดีขึ้นแล้วขอให้ช่วยกันทำต่อไปแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของพวกเราทุกคนเราต้องทำให้แผ่นดินที่เป็นสีขาวปลอดภัยจากทุกเรื่องผมในฐานะที่รับผิดชอบด้านนโยบายผมยืนยันไม่ให้มีการทุจริตเชิงนโยบายโดยเด็ดขาดแต่ในส่วนผู้ที่ต้องทำตามกฎกติกาทำตามระเบียบแล้วบกพร่องขึ้นมาก็ต้องถูกลงโทษเพราะทุกโครงการผมกำชับเสมอต้องสุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพฉะนั้นใครก็ตามที่ทำการทุจริตต้องถูกลงโทษและด้วยความเป็นธรรมบางครั้งก็มีข้อร้องเรียนร้องทุกข์กล่าวโทษจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ถ้าทุกคนช่วยกันด้วยจิตใจอันสุจริตโปร่งใสเป็นธรรมมันแก้ได้ทุกเรื่องจากนั้นพลเอกประยุทธ์ได้ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลจะประพฤติปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่กระทำการทุจริตจะยึดมั่นในความยุติธรรมยึดถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนจากปกป้องเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยจิตอาสาพร้อมทำความดีด้วยหัวใจจากนั้นนายกวางมือบนแท่นพิธีเพื่อเปิดกิจกรรมต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยประจำปี 2565 ภายหลังการเสร็จสิ้นประกาศเจตนารมณ์นายกปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์โดยกล่าวว่าวันนี้เป็นงานของปปช.อย่าเอาเรื่องอื่นมาปนแล้วก็เยี่ยมชมนิทรรศการภายในงานพร้อมทักทายเจ้าหน้าที่ปปช.พร้อมร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกโดยทำมือสัญลักษณ์ I love you พร้อมกล่าวชื่นชมว่าสถานที่ดีคนก็ดีด้วยช่วงหนึ่งนายกยังเอามือไปทุบหน้าอกข้างซ้ายและกล่าวว่าขอให้เชื่อมั่นช่วยกันนะขอบคุณทุกๆคนโดยก่อนจะขึ้นรถกลับพลเอกประยุทธ์ได้เอามือไปทุบหน้าอกข้างซ้ายและส่งสัญลักษณ์ I love you ให้อีกครั้ง สืบจากข่าวรายงาน